น้ำมันเจอ
อันนี้คือน้ำเหรอ อันไหนคือน้ำอันไหน
ว่าเล่น ว่าหาว่า โอ้ย
อะไร
แต่ผู้หาไม่เป็นอันนั้นหรอก มันหมดอายุ
อันไหนหมดอายุครับ
แต่อันนี้ค่ะจะส้มแล้วจะส้มจะส้ม
ซ่อมอันไหนครับลูก
ลา น้ำในประชุมมันก็จะออกมาเนี่ย
ดูสิ ประชุมไหน
ก็เลยเหมือนไงประชุมกองขยะ
ประชุมกองขยะไหนกองขยะอยู่ตรงไหน เหมือนกองขยะจริงๆด้วย ไม่ให้ขยับเขยื้อนอะไรเลย แล้วอันนี้คืออะไรจุดนี้คืออะไรครับจุดนี้
เครื่องไง
เครื่องอะไรครับ
ก็เครื่องน้ำไง
เครื่องสูบน้ำเหรอ
ใช่
เครื่องสูบน้ำแล้วสตาร์ทตรงไหนมันมีที่สตาร์ทไหม
อุ้ยมันต้องเสียบแบต
โอเค ไหนเสียบแบตอยู่ตรงไหนล่ะ อันนี้คือแบตเตอรี่หรือเปล่านี่อันนี้คืออะไรนี่
แค่เติมแบตเตอรี่ แต่ว่าอันนี้มันจะส้ม
อันไหนซ่อม
อันนี้มันจะกางออกเรื่อยๆแล้วเริ่มจะหมุนที่เครื่องน้ำ
เหรอเครื่องน้ำอยู่ตรงไหนขอดูหน่อยขอทำให้ดูหน่อย
ใช่ แค่นี้
อ๋อแล้วน้ำออกตรงไหนครับ
ไปตรงนี้ไง
อืม
มันจะฟูขึ้นเลย
เหรอเหรอ
แต่มันจะมาจากอ่างออง
อ่าง ไหนมันยาวแค่ไหนขอดูหน่อย อ๋อ มีมาอยู่ใส่ขวดนี้ด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อ เหรอ
แล้วก็มีที่เลี้ยวอ่ะ
เลี้ยวตรงไหนครับ
แล้วตรงเนี้ย
อ๋อครับครับโอเค
แล้วก็มาตรงเนี้ยแล้วก็มีกับดักอันใหญ่
อ๋อมีกับดักโอ้ ยสุดยอด
แล้วก็มีที่
เออเออ
แม่เคยลังดูดอันนี้เข้าไป
อ่าอ่า
แล้วมันก็เข้าไปใน
อืมอืมอืม
ฟูขึ้นฟูขึ้นแล้วก็มาตรงนี้ก็เรียกฟู
อืมอืม อืม
เลยแต่ยังไม่เสียบแบตนะ
เหรอ เหรอยังไม่เสียบแบตเลยเนาะ
แต่ว่าเติมแบตเตอรี่แล้วแบต
แล้ว อืม อ๋อนี่แบตเตอรี่อันแผงนี่คือแผงแบตเตอรี่เหรอ
ใช่เติมแล้ว
อ๋ออ๋อ มันเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์หรือเปล่าอันนี้ใช่ไหม
มัน
ใช่ไหมอ๋อมีสายด้วย
แต่ยื่นไม่ได้ยื่นไม่ได้
อ่ะไปสิเอาไปใกล้ๆเออเออไปใกล้ๆเออเออไว้ตรงนี้ดีกว่าแผ่นโซลาร์เซลล์หรือเปล่า
อะใช่ยื่น
ใช่ไหมที่ อ่า
แต่น้ำมันไม่ออกจัง
อ่าอ่า
แต่เราเปิดน้ำไว้อยู่เนี่ย
อืม อืมไหนเปิดน้ำไว้อยู่โอ้มีถังใส่น้ำด้วยอ๋อมีสาย ถังใส่น้ำอ๋อ อันนี้มีกับดัก แล้วก็มีแมคโครทำอะไรนะ
ดูดน้ำเข้าไปในแมคโคร
อ๋อดูดน้ำ อ๋อเหรอแล้วไอ้สีส้มนี่คืออะไรครับสีส้มเนี่ย
สีส้มคือสายไฟ
ยาวๆ อ๋อมัน สายไฟทำอะไรอีกอยู่ตรงนี้
อ๋อผู้เสียบแบตแล้วลืมแบตเตอรี่ไปเลย
อ๋อมี
นี่ไง
อ๋อเหรออ๋อมีไฟ
น้ำมันจะออกมาตอนที่
มีตรงนี้ด้วยมีสไลเดอร์มีสไลด์ลื่นอะไรน้ำไหลลงมาเหรอ
ใช้น้ำไหลลงมาแล้วก็ฟู่เลย
อ๋อมันเป็น
มันจะเป็นแบตเตอรี่ดิ
น้ำพุ หรือเปล่า อ๋อเหรอโอ้มีไฟ
เป็นแบตเตอรี่
อ๋ออันนี้นี่คือทำงานแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
ใช่ใช่
เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยครับผม